ค่ะ ลูกค้ามาจากที่ไหนคะวันนี้
วันนี้มาจากฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ
มาเอาปั๊มอนาคอนด้านะครับ ไปดูดน้ำนะครับ เข้านานะครับ
ค่ะ ค่ะ 6 นิ้ว 1 ชุดนะคะ แล้วก็เพลาอีก 2 เส้นด้านหลังค่ะ
ลูกค้าก็เดินทางมารับเองนะคะ ที่หน้าร้านขอบคุณมากๆค่ะ พี่บัณฑิตนะคะ มารับเองที่หน้าร้านก็จริงแต่โอน banking ให้นะคะ สะดวกสบายทุกวันนี้ค่ะ ชุดที่2ของ ลูกค้าที่101นะคะ เนี่ยค่ะ ชุดที่3ของสระแก้วพี่สมพงษ์ค่ะ เห็นบอกว่าติดตามเจ๊โหดมาประมาณ3ปีแล้วมั่นใจเลยสั่งซื้อนะคะ ต่อไปชุดที่4ดูจากไหนมาไม่รู้แต่กดสั่งซื้อใน Shopee สินค้าไม่ดีจริงพี่กล้วยคงไม่สั่งรอบ2นะคะ ของพี่กล้วยนี่ชุดที่2แล้วนะคะ มาสั่งอนาคอนด้า6นิ้วเนี่ยค่ะ อำเภอเมือง101สั่งตอนแรกสั่งหน้า8ไปนะคะ รอบที่2สั่งหน้า6ติดใจค่ะ ไม่รู้ว่าสั่งไปใช้เองหรือญาติพี่น้องฝากสั่งนะคะ ต่อไปชุดที่6ของวันที่29นะคะ จบด้วยหนุ่มบึงกาฬนะคะ แต่เจ๊จัดส่งวันที่30นะคะ ขนส่งเขาไปแล้วส่งไม่ทันนะคะ มาจัดส่งให้เช้าวันที่30 คือเมื่อวานนี้นะคะ จัดส่งไปพี่เขาเอาทั้งเครื่อง ยนต์13แรง แล้วก็ตัวปั๊มอนาคอนด้า8นิ้ว ก็จัดให้ครบพร้อมใช้งานค่ะ ส่วนวิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอเก่าของ ลูกค้าสั่งอนาคอนด้า6นิ้วเพลา2ท่อน ส่งไปที่จังหวัด เชียงรายค่ะ ไม่รู้ว่าดูมาจากไหนอยู่ๆก็โทรมาสั่งเหมือนกันค่ะ เครื่องยนต์13แรงสตาร์ทกุญแจให้เจ๊จัดให้ครบชุดบอกว่าเอาที่เจ๊จัดแล้วใช้ได้ดีเลย สายส่งน้ำ30เมตร ปั๊มอนาคอนด้า6นิ้วเพลา2ท่อน พี่เขาจะไปสูบน้ำขึ้นบนดอยนะคะ ชุดนี้จัดส่งให้ถึงบ้าน สั่งมาวันที่28เนี่ยวันที่30ก็ไปถึงลูกค้านะคะ เจ๊จะถ่ายอัพ Facebook ให้ดูว่าสินค้ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ให้ดูได้ชัดเจนนะคะ และลูกค้าที่พิจิตรเมื่อวานนี้มาถึงหน้าร้านนะคะ จัดไป รถกระบะพื้นที่ไม่เยอะก็ใส่ได้ รถเก๋งก็ใส่ได้ เพราะเราถอดเพลากับหัวปั๊มนะคะ แยกออกจากกันนะคะ พี่ขนาดพี่เขาไปซื้อถังไซส์ 2,000 ลิตรมานะคะเนี่ยค่ะ ไอตัวเพลาข้ออ่อนเราม้วนขดอย่างเงี้ยใส่ข้างๆสบายบือค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิดีโอจากพี่บัณฑิตฉะเชิงเทรานะคะ ที่เอารถตู้มาซื้ออนาคอนด้า6นิ้วเพลา2ท่อน ใส่รถสวยหรูเลย ถึงจะเป็นรถตู้แต่หนูจัดใส่รถให้พี่ได้นะคะ เพราะว่าปั๊มอนาคอนด้า เพลาข้ออ่อนจัดเก็บม้วนง่ายนะคะ สายส่งน้ำ PE สีดำอีก100 เมตร เนี่ยค่ะ พี่เขาก็ไปประกอบไปทำต่อท้ายรถไถแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาฝากนะคะ เชิญสดับรับชมกันได้เลยค่ะ
นี่คือขั้นตอนนะครับการทำ ตัวชุดนะครับ ชุดอนาคอนด้านะครับ6 นิ้วนะครับ โดยชุดกับเครื่องคูโบต้านะครับ8แรงนะครับ นี่คือ การทำครับยึดกับแท่นเครื่องนะครับ กับตัวรถเลยนะครับ ตัวสยามคูโบต้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับปั๊มอนาคอนด้า ขนาด 6 นิ้วนะครับ ร้านเจ๊โหดจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมนะครับเป็นคนฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้คือคลองนะครับประเวศบุรีรมย์นะครับตำบลคลองเปงอำเภอเมือง ฉะเชิงเทรานะครับ เรามาดูนะครับ ปั๊มอนาคอนด้านะครับเดินจากชายคลองไปนะครับ โดยใช้ท่อนะครับ6 นิ้วนะครับ ความยาวนะครับ นี่นะครับคือร้านของร้านเจ๊โหดจริงๆนะครับ โดยใช้ข้อต่อนะครับ2ท่อนนะครับ12 เมตรนะครับโดยดัดแปลงนะครับ ตัวปั๊มนะครับ ตัวชุดนะครับ กับ รถคูโบต้าตาช้างนะครับ โดยใช้เครื่องคูโบต้า8แรงนะครับเป็นตัว ขับนะครับ เครื่องไม่ต้องเร่งมากนะครับ ดูน้ำนะครับ ออกมาเต็มท่อดีนะครับ นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ไปถึงปลายทางแล้วระยะทาง75 เมตรเนี่ย น้ำจะออกแค่ไหนนะครับ เรามาดูกัน นะครับ เราเดินไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศที่ฉะเชิงเทรานะครับบ้านผมนะครับร่มรื่นดีนะครับ ขอโทษนะครับพอดีต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าระยะทางค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ นี่ครับ ดูดลงบ่อนะครับ ครับ นะครับดูน้ำปลายทางนะครับออกครับ นี่ครับโอ้โหสะใจดีนะครับ ดูนะครับดูท้องนานะครับ รอบๆนะครับ ไงครับบรรยากาศ ดีไหมครับ ศาลาอย่าไปชมนะครับยังทำไม่เสร็จ นะครับ เรารีวิวให้ดูนะครับแค่นี้นะครับ จบการรีวิวนะครับแค่นี้ขอบคุณครับขอบคุณร้านเจ๊โหดนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่แนะนำสิ่งดีๆมาให้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับจะมารีวิว ปั๊มอนาคอนด้านะครับร้านเจ๊โหดจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผมไปเดินทางไปซื้อมานะครับจาก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับขับรถจากฉะเชิงเทราไปนะครับ ตอนนี้ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ข้อต่อนะครับ2ท่อนนะครับ12 เมตรนะครับ โดยติดตัวมูเล่นะครับยึดกับรถไถคูโบต้าตาช้างนะครับ โดยใช้เครื่องคูโบต้าตาช้างคูโบต้านะครับ8แรงนะครับ วิ่งเบาๆนะครับ ดูน้ำนะครับสังเกตน้ำนะครับ มาเต็มท่อนะครับ เป็นท่อหน้า6นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมนะครับปลายทางนะครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องมากนะครับดูน้ำนะครับ อย่างที่เจ๊โฆษณาไว้จริงนะครับว่าน้ำมาเต็มท่อจริงๆนะครับ ติดตั้งง่ายครับ วันนี้มารีวิวให้ เจ๊นะครับ เจ๊โหดนะครับร้านบุญเกษมบุญสุขเกษมนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ เรามาดูนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ75 เมตรนะครับความยาวสาย
พอแล้วตึงแล้ว เออมันเลยไปจับตรงตูด
นะครับ นะครับ
โอ้ย ตัวไปความออกเยอะเลย
นี่นะครับดูความแรงของน้ำนะครับที่ออกนะครับท่อหน้า6นะครับ นี่นะครับวันนั้นไปซื้อกับน้องชายนะครับในคนนี้นะครับ กำลังมาติดตั้งกันอยู่นะครับ ดูน้ำออกนะครับใช้ได้เลยนะครับ ต้องขอบคุณเจ๊โหดนะครับโอ้โหที่ แนะนำนะครับสิ่งดีๆมาให้นะครับ ขอบคุณครับขอจบคลิปแค่นี้ครับ